อ่าสวัสดีครับพี่น้องวงไปสุขูสุขคนครับ พบกับทีมงานส่ำอยากครับผม
ครับผม มาใส่อัดตุ้มครับผมตัวเขาใส่แบบว่านั่นนะครับ หนาวขนาดนั้น
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องหนาวๆครับผม
ผมล้างล้างแรกเขาใส่มาครับ
ล้างแรกครับจุดแรกครับผม ครับมาดูกันเลยครับผม หมายเลยครับผม
ตัวแรกครับผม
เรียบร้อยครับผมไม่เหลือครับผมกบครับผม
ตัวแรกมาแล้วครับผม มาแล้ว
มาแล้วครับผมส่ำอยากครับผม อ่าครับไปกันต่อครับผมหลังที่สองครับ
อย่างที่สองก็ตีนโพ้นเลยครับ
หลังหลังที่สองอยู่แถวนี้เลยครับผม
เรื่อง สองครับผม
หลังสองครับผม
ลิ้นไปด้วยกันนะผม
มีวะ
อู้
อู้ตัวนี้ครับสามตัวครับพี่น้อง
สามตัวพี่น้อง อู
เต็มเต็มครับมือนี้
้ เอาครับผม โอ้สวยๆครับผมสวยๆครับ
สามตัวครับ สุดๆครับผม
สวยๆครับผมมันๆครับผมพี่น้องเริ่มมันละ
กบมีแต่กบเลยครับผมอยู่ตามทุ่งนาครับผม
โอ้ยเกียบตก
ไปกันต่อครับผม
กบอีกแล้วครับผมบอลเก่าบอลเดิมครับ
ไปแล้วครับผม โอ้ ไปกันต่อครับผม เขาก็ลมนะครับผม
มันล่มมันล่มนะครับไม่ล่มเรื่องเยอะขนาดพี่น้อง
ไปกันต่อครับผม นะครับมาดูมาเบิ้งหลังต่อไปครับผม
เยียสุดเด็ดครับผมสุดเด็ดครับ
เยอะนี่สุดยอดอีหลีครับผม
เดี๋ยวยาวครบยี่สิบหลังเดี๋ยวเสนอนะครับผม หลังสามหลังสาม
หลังต่อไปครับผม
เพิ่ม
โอ้ตากล้องเกือบตกข้างหน้าครับผม
สามมาทางไหนครับผม
หลังสาวมาจากไหนครับผม
คือเงียบครับพี่น้อง
นอนถ่าแล้วบ่
อู้บ่เงียบพี่น้อง
บ่เงียบครับผม
สามแต้มพี่น้องโอ้
สามโตครับพี่น้องกบมีแต่กบครับผม
โห ให้หน้านี่ได้การผม โอ้ยพี่น้อง
โอ้เรียบร้อยครับผม แอมเต็มเลยครับผม
ยังครับเลยครับผม
มีแต่กบเน้นๆครับผมงานนี้
บ่มีเขียนเลยมาตากล้อง
แมนแมนแมน
โอ้
ไปกันต่อครับผม
มานะผมสามหลังครับผมมาแล้ว
อยู่กับ
เหยื่อสูตรเด็ดครับผมมีตัวเป็นโดนครับผม
โดนทุกตัวครับผม สามหลังยังไม่พลาดเลยครับผม
เอาหลังตีครับพี่น้องอู้พี่น้อง ระวังเลยตากล้องนะชอบหลังตีนที่น้ำ
นี่คือเจ้าของรีสอร์ทนะครับผม ยังตามมาอยู่
อันนี้เงียบ
หลังซีว่าอย่างไรครับผม
เงียบไปพี่น้องนะคือขาดไม่คือกัน เออยังสองตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังได้สองตัวอยู่ครับผม
อืม
บ่พลาดครับบ่พลาดครับงานนี้
อืม พี่น้องเอ้ยโอ้
สุดๆครับผม ไปกันต่อครับ
อืมหักหักหัก
หลังซีซีก็ยังบ่พลาดครับผม
เกียร์เด็ดเลยครับเด้อเดี๋ยวบอกท้ายคลิปครับผม
เยอะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับผม ก่อนปิดคลิปครับ ฝากโดยตากล้องคนรอคือเก่าครับผม หลังนี้ว่าจังไดครับผม
เงียบบ่พี่น้องเงียบบ่หนึ่งสอง จะเอ
โอ้โหไม่เหลือครับผ้มสามสามตัวครับผม
โอ ย
เน้นๆครับผม
คัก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 พี่น้องเอ้ยเหยื่อสุดนี่
สุดยอดครับผม มีแต่กบครับผม
เหยื่อสุดนี่พี่น้องเอ้ยจังสิจังสิพี่น้องเหยื่อสุดนี่นะ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวกันพี่น้อง มีตัวเป็นโดนครับผม
ไปกันต่อครับผม นี่ครับหลังต่อไปอยู่ข้างหน้าเขานี่ครับผม
สองตัวกันนี่เนาะ อ่าต่อไปเนาะ แต่กระตีนโพดอีกสองนะครับผมอีกหนึ่งสามครับผม พี่น้อง อีกหนึ่งสามนะครับ
เบื้องหลังนี่ครับว่า จะมีตัวไหมครับผม
หลังนี้เงียบเลยพี่น้อง โอ้ย พลาดแล้วครับผมพลาดแล้ว
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ไม่ไม่เป็นยังครับพี่น้องพลาดแค่หลังเดียวครับผม
มันอาจจะบอมีกบนะครับผมถ้ามีกบนี่บออยากติดขืดนะครับผม
มันไม่ถูก
ไปกันต่อเลยครับผมหลังนี้พลาดพลาดแค่หลังเดียวครับผม อึ๊บ ตากล้องหมุนแล้วครับผม หมุนก่อนครับผม ไปกันต่อครับผม กองอาซี บอดีปานใดก็ได้ครับ ดังนี้
โอ้
โอ้ไม่เหลือครับผม
นอน อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มันนอนอยู่ครับผม
โอ้
จากตัวครับ
ได้
สามตัวครับพี่น้อง
สามตัวครึ่งพี่น้องตัวหนึ่งนี่ ตัวน้อย
โอ้
ตัวหนึ่งตัว
สามตัวครึ่งคุณว่า
ตัวหนึ่งตัวน้อยครับมาเป็นตัวครับผมเอา เด็กการดูนะครับ
แต่ก็เป็นกบนะครับตัวน้อย
เอา หาต่อไปครับผม
มาเบิ่งกันเลยครับ สองสามตัวครับแต่ละหลัง
โอ้ตีนพ่นเนี่ยบ่ถือ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ตีพ่นพายครับ
หลังขาดสองครับผม
ขาสองบัวเป็นยังครับผม ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวเราจะตามพันเล็กครับ
โอ้แสดงว่าใส่ใส่ใกล้ๆกันนี่บ่ดีนะครับผม เพราะเหยื่อเหยื่อเฮาเนี่ยแบบว่ามัน มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับผมเรื่องที่ว่า เรื่องกบเนี่ยครับผมแบบว่าโตใกล้ๆมันจะมาโง่มเขานี่เบิดนะครับผมตัวอื่นแล้วบ่ถึง
นี่คุยกับใครเนี่ย
ตอนนี้เขาใส่อันเดียวก็
ตามตามไปคือเก่าครับ แล้วก็หมุนออกคือเก่าครับ ฮึบ ไปครับผม โอ้ ไปกันต่อครับหลังต่อไป
ตะกล้องถือไม้ให้นะครับผม
เพิ่นว่าฝากไม้นะครับ กลับไปเพิ่นว่าสิให้เมียเฮ็ดข้าวจี่สู่กินครับผม
มึงบ้าหรือเปล่า
เอาไม้นี่แท้ใส่จะบุกินเด้อ
<laughs>
ล้างที่เขาได้ครับนี่พี่น้องสองสี่ แปดล้างที่เก้าครับผม
หลังที่เก้าครับ
อ่าที่สี่สี่
มันนอนทาครับมันนอนทา
พี่เคยตุ๋ยอยู่พี่น้อง
เปิดออกมาครับ
จ้าเอสองตัว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สองตัวครับไม่ฟาวครับไม่ฟาว
โอ้มันต้องใส่ห่างๆนะครับ
สองตัวครับ ตอนนี้พลาดแค่สอง สองหลังครับผม
หลังที่สิบกว่านี้ครับเนาะ
แมนแมนแมนหลังที่สิบครับผม เอาเบิ้งครับนอนถ่ายอีกแล้วครับหลังนี้ บ่เหลือครับ
โอ
โอ้โหครับเรียบร้อยครับสองตัวครับผม
้ จือบอนะครับผมเหยื่อเด็ดเหยื่อดีต้องเหยื่อส่ำอยากเท่านั้น
บ่พลาดครับบ่พลาด
ดีแต่ไปขี้ตมนะให้มันเป็นกบเสือ ออกไหม
อืม โมเมนต์ติ ไปครับไปกันต่อครับผม หลังหลังที่สิบเอ็ดครับ
เยียบตีนนี่นะครับผมเมื่อวานนี้เห็น ขยะเลียนยักษ์นะครับ
เมื่อวานเห็น
มือ
พญาแลนครับผม
มือยังยังบ่ปืด
แต่น้ำยังคุ้นครับผม
นี่ คุณนั่นเหี้ยนะบ่ได้คุณนั่นกบ โอ้เหี้ยกินเบิดเลยแหละครับผม
บ่เป็นหยังครับผมพลาดแค่สามหลังครับผม แต่ถ้าเป็นขึ้นเมื่อวานนี่บ่ไหวครับผม เมื่อวานก่อนครับผม
มื้อเช้านี้แล้วมื้อเช้าวานนี้แล้ว อ่ะถ้าก็คือไม่ ยังขี้
เพิ่นว่าฝากไม้ครับพญาแลนกินเบิดแล้วครับผม ไปกันต่อครับผม อยู่กับบรรยากาศยามเช้าครับผม เมืองทางเฮายากมากครับผม แล้วนี่มันก็ฮิตปลูกมันปลูกอ้อยนะครับผม
นี่คุยกับใครเนี่ย
นี่ดีครับพี่น้อง
หลังนี้ครับผมว่าจังไรครับผม
จ้าเออัญญะพี่น้องเอ้ย
ไม่พลาดไม่เหลือครับไม่เหลือ
ตัวสูง ตัวสูงนี่
สี่
ตัวพี่น้อง หาตัวพี่น้อง
ห้าตัวครับพี่น้อง
โอ้
สุดๆครับผม
เยอะสุดนี่ครับผมถ้ามีตัวนี่บ่อยากสืบครับผม
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไปครับพลาดแค่สามหลังเองนะครับผม กับทีมงานส่ำอยากครับผม
เราไปเบิ่งตัวนี้ก่อนครับผมเราไปมาเบิ่งตัวนี้นะครับ
นะครับเพิ่น
ว่างน้ำเด้อไปกล่องเลย มันเดือดนี่ป่ะ โอ้ตัวนั้นคือสิบ่ถือกับผมพอเดียวไปบ่เห็นแล้ว กินที่อยู่
บ่แน่ครับบ่แน่ แต่แต่กล้องไปตามลงไปเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยสองตัวพี่น้องสามตัว
ฮะ ฮะครับผมเพิ่นว่าได้สามตัวครับผม
ไม่น่าเชื่อ
บ่เหลือครับบ่เหลือ บ่เคย บ่อยากสิเว้าครับผม บ่เคยพลาดจักเทื่อครับผม
มีเธอเมื่อวานนี่นะครับผม
<laughs> มีเทื่อเดียวครับผม
มาพี่น้องนี่
หลังนี้ครับผม
เริ่มกันครับผมเริ่มกันนะครับผม
ไปกันเลยครับ นะครับผม
จุ๊บโอ้
อุ้ยเรียบร้อยครับผมบ่เหลือครับผม
ยพี่น้องเอ้ย ไทยใกล้ตัวของไทยใกล้ไปพี่น้องเริ่ม
เบิ่งเอาไว้พี่น้องเบิ่งเอาไว้
เอ้ยขาดขนาดพี่น้องเอ้ยเราอยู่แต่เมื่อวานนี่ไม้นี่วะ
ไม้นี่บ่เหลือได้ๆครับผมจากโตนี่
เอ้ ย หายเลยพี่น้องอันนี้ก็ได้
ห้าตัวครับผมสุดๆครับผม
เอ้ย
บ่เหลือครับบ่เหลือ เบิ่งเอาไว้ครับ
เอาไว้นี่กันเนาะเดี๋ยวเขาไปยามตัวคุณก่อน
เบิ่งเอาไว้ครับแต่ละหลังครับผม ขาดแค่สามหลังครับผมที่เหลือได้เบิดครับผม ไปครับไปกันต่อครับผม
น้ำมันใช้ใจผมใช้จุดกลาง
หลังนี้มาเบิ่งครับผม อยู่กลางไหนาเลยครับผม
ครับผม
อยู่ตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยววันจะพาไปลงไปยามครับผมแต่ตากล้องบ่บ่ลงไปคือเก่าครับขี้ตมครับ คุณละครับตามคุณ
พอพลาดครับผม
บ่พลาดครับบ่เหลือครับผม ได้อีกตัวพลาดเล็กครับ
สองตัวพี่น้องเอ้ย
สองตัวครับ
สองตัวครับผม
คักอีหลีครับผม ไป
โอ้ยเดียวนี่ อืมโมเมนต์นั่นได้พี่น้องกินนี่สุดยอดดี
กินนี่พี่ลึกครับตากล้องนี่ห้อยสิเป็นลมครับเมื่อวาน
เป็นทำเหี้ยอะไร
ไม่จะหาครับ
เป็นได้ครับผมสุดยอดครับมีแตะกบทั้งนั้นเลยครับผม
สองแต้มครับผม
ที่ยามมากก็มีแต่กบครับ
อันนี้ไปจ้ะ
ไปก่อนเลยครับ
สิบสี่ อะไรอยู่
ไปกันต่อครับผม
น้ำพี่น้องมันน้ำ
ไปกันต่อครับ บ่พลาดครับบ่พลาดแต่ละหลัง แต่ก็พลาดอยู่สามหลังครับผม ไปกันต่อเลยครับผม
ข้างในอีกร้านนึงครับผม
ข้างหน้าครับข้างหน้า
ข้างในนี่ ไม่ได้มั่นใจอะไรพี่น้องเอ้ย
สองหลังครับผม
เดี๋ยว
ครับมาเบื้องหลังนี่ครับผม
โอ้น้ำคุณคุณนะพี่น้อง
นำคุณนำคุณ
จ้าเอโอ้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวเดียวครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่พลาดไม่พลาด เออครับ เรียบร้อยครับผม วันนี้น่าจะได้สามโลอยู่นะครับผม
ฮ่ายังจับบ่เบิดเลย เพราะนั้น จุ่มพวกนี่เลยวะ จุ่มสูตร
แต่กล้องสีนั่งให้กันด้วยครับพี่น้อง ตามไปครับผม
ข้างหน้านี่สองหลังครับผมข้างหน้า
ข้างหน้าสองหลังครับ
นับก่อนนะครับผมสอง เดี๋ยวนะ สองหลังนะครับที่นี่
แล้วนี่คิดว่าบ่เหลือครับผม เป็นไรครับผม
จากว่า โอ้ตัวเดียวพี่น้องเลย
ไอ้ตัวเดียวครับบ่เป็นหยังครับถือว่าบ่พลาดครับ
นี่ครับผม แสดงว่าเมื่อไทยนี่มีครบตัวเดียวนะครับผมเพราะถ้ามีหลายมันก็ถึงหลายแล้ว กว่าของเฮามันของแท้นะครับผม
กินนี่บ่บ่ต้องห่วงเลยครับผม
ครบสามสี่ให้หน้านี่มาเหมือนนะครับผม
เอาครับมาเบิ่งตัวนี้ครับผม มาจากไหนครับรุ่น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  โอ้ครับเรียบร้อยครับไม่เหลือครับสามตัวครับผม
สองสามครับผม
จะไปในรอดแล้วครับผม
มันมานพี่น้องเอ้ยมันหมาน เอาไปลอง
ไม่ ไม่จี้ขจี้เพิ่นได้อครับตัวนี้
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ครบกับผมเลยอีกสอง
อีกสองหลังครับผม
บริษัทที่งานครับ
กับบรรยากาศยามเช้าครับผม ส่ำอยากครับเกินเกินส่ำอยากแล้วครับตัวนี้
เดินต้านน้องเดินต้าน
สุดๆครับผม
เปลี่ยนวิถีชีวิตครับผมผ่านหาหนูแล้วก็มาหากบนะครับผม
หนูคือสิคือสิบ่หวังปานใดครับผมแต่
เฮ้ยฮะ
เรียบร้อยครับผมมันเหยียบน้ำครับ
โอ้ แค่ขา เอาล้างนี่ไปจังไหนครับผมล้างนี่
นี่ครับไม้นี่ครับว่าจังไรครับผม
ไม่ตีนปลาครับผม
ตีนปลาครับ
น้ำน้ำไปไหนน้ำน้ำน้ำคุณ
น้ำตีงครับผมบ่เหลือครับผมบ่เหลือ
น้ำตีนพี่น้องมีตัวแน่นอนครับผม
บ่เหลือแล้วครับเงินนี่
เจ้าตัว โอ้สามตัว
โอ้โหสามตัวครับผม
ครับขนาดพี่น้องเอ้ย
สุดๆครับผม
อืม
แต่ละไม้ครับผม
สามตัวครับผม
สุดยอดครับผม
ของแท้ครับผมให้หน้านี่สุดยอดออกแล้ว
ของแท้ พลาดแค่ พลาดพลาดกี่หลังครับสาม
สามหลังครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเบิ่งอีกหลังหนึ่งนะครับผมมันจิเป็นสี่หลังบอนะครับพลาดเนี่ย
พลาดเล็ก
หลังหนึ่งเขาใส่ใส่ปตะกอนโอ้ บักกลางไกลเลยนะครับพี่น้อง
ข้างหน้าครับข้างหน้า ไปกันต่อครับผม แม่นครับผม สุดยอดครับมื้อนี้ ผมว่าฮอดแท้ๆครับผมมื้อนี้ แต่เหยื่อนี่สละเสเสลยท้ายคลิปครับผม
จะพาเมื่อนะครับแกะตังน้ำกัน โลนะครับ แต่เบิ้งนี่นะหนักอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ตุ่มกับพี่จมเนี่ย จะไม่แค่นั้นนะ
เดี๋ยวว่าคือว่าตากล้องแบกเมื่อนี่สิบ่คัดสิบ่เจ็บบ่ไหล่ติ บ่ต้องสืบเลยครับงานนี้
นี่ผมนี่กก กกกระเดา
ต้นกระเดาครับข้างหน้าครับผม
นี่นะ
เป็นยังไงครับหลังสุดท้ายครับผม
ใช่ครับผมมาพี่น้อง มาลุ้นไปน้ำกันครับผม
เขาเรียกว่าคิดคิดว่ามีตัวบ่ครับผม
น้ำคือน้ำน้ำติงพี่น้อง บ่เหี่ยวแล้วล่ะครับผมแต่ที่ระยะโตนะครับผม
น้ำติง มาเบิ่งกันเลยครับผม
น้ำติงนี่หมดหมดหรือแม่ง
อู้ครับสองตัวครับผม
สองบ่พี่น้อง อือ โอ้
สองตัวครับกบเน้นๆครับวันนี้
โอ
สุดๆอีหลีครับผม
้ ขาดสามหลังเลยพี่น้องเอ้ย
ขาดสามหลังครับที่เหลือได้เบิดครับผม
ย่าง
เป็นไงครับผม
เดี๋ยว ย่างแล้วกันนะผมย่าง
ยังไปนะ
เนื้อนี่มันอันนั้นนะครับผมมัน มันเป็นปลาสับนะครับผมปลาสับนี่มันเหลือจากไทยเมื่อวาน มันเหลือจากเราไทยเมื่อวานนะครับผมเหลือปลาสับหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ปลาเกาที่ ที่กบมันบ่กินนะครับผมปลาเกาที่อยู่ในตุ่มนะครับเข้ากลับมา สับกับพวกเอ่อ ไก่นะครับผมพวกเนื้อไก่ นะครับถือดีกันนะครับผมแต่สับตอนเช้าใส่ตอนแรกนะครับผม กินมันก็สิแห้งเนี่ยแต่ถือดีแน่นอนครับผมสูตรเนี่ย
กินนี่ระดับปรมาจารย์เลยครับผม
นะครับผม
ไม่อยากสิพาครับ
ใส่โฟมใส่อย่างคือเขาแล้วครับผมแต่ว่าสูตรนี้มันถือดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าไปรุ่นบ้านฮ้อนเพื่อนนำกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปแกะกบบอกให้เบิ้งนะครับผมเอากบบอกใส่ ฝาเขียวแล้วครับ ตั้งให้เบิ้งนะครับ ไปครับผม มาครับพี่น้องฮอดฮอดฮอดห้องแล้วนะครับผมฮอด
ของที่เขาจะแกะ
มาแกะกันนะครับผม
นะครับ
ว่ากบ ที่เจ็ดหลังไม่ใช่ได้จากโลนะครับผม อืมยองใหญ่ แล้วนี่ได้สามตัวนะครับ เอ๊ะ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 
กำลังแกะออกมาครับผมสดๆครับมื้อนี้
น้องนี่ด้วย สองตัวครับผม
สองตัว เริ่มเติมเลยครับแต่ละตัว
น้องนี่ได้ สามตัวครับผมแต่ตัวใหญ่นะครับผม
สามตัว
ตัวเรียบเลยนะครับ
แต่ละตัวสุดมือ
อืม โอ้
เบิ่งเอาไว้พี่น้องเบิ่งเอาไว้ มาแต่ไสครับ
เอาครับผม น้องนี่ น้องนี่ได้สองตัวครับผม
แค่นี้ครับ
สองตัวบ้าวนะครับ เนี่ยกระดับ อะไรตะเบ้าได้ สองตัวครับผมมาเนี่ย ฮะ
สุด
จะโตแล้วแบบนี้
ๆบนเลยครับ
ฮะนับมาได้จากชีวิตปะ ได้จากชีวิตแล้ววะ ห้าอย่างบ่ สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับผม
เกือบโลเลย
สิบเอ็ดมึงมึงชื่อตัวไหนถุงแง่ไว้ได้สิบเอ็ด ล้างนี่ได้เจ้าตัวพี่น้อง ห้าตัวครับผมตัวนี้
หาครับผม หาตัวนี้สองสามหลังเด้อวันนี้ สองครับผม สามครับ สิบสี่ครับผม สิบห้าครับ
อุ้ยน้องเลย ล้างนี่ได้ สามสี่ตัวครับผมล้างนี่โอ้ยเต็งกันตายครับผม เสียชีวิตหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เสียชีวิต ค่าตุ่มเลยนะครับ ค่ารอบ
ห้า สิบหก
สิบบ้าเหมันก็สิบเจ็ดแล้วว่ะสิบเอ็ดบวกห้ามันก็เป็นสิบหกเลยอันนี้ก็สิบเจ็ดเลย โอ้ตายอันนี้ก็ได้ ซี พี ยู ซ่าครับผมอันนี้เน็ตรูทดิสบัก
ผมบ่รู้แล้วครับผมเน็ตผมกับเบิดอีหลี
อะไรนะ อะไรนะ แปดเนาะ
เอาคุยจนลืมเลย
แปดสิบแปดนะครับผม สิบเก้าครับผมตัวนี้เต็งกันตายครับผมมัน มันหลายแห้งครับผม ตัวนี้เอาจะเอาแยกมูไว้นะครับ
เบิ่งเอาไว้ครับ สุดๆครับมื้อนี้
ตั้งนี้ตัวเดียวผม สิบหกลามก็นี่แท็กซี่อยู่หรอ
คือ
สิบหกสี่มันก็ต้องเป็นยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดล้างนี่โอ้ล้างนี่กับตัวเอฟด้วยครับผม
ตัวใหญ่ๆครับผมแต่ละราง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองครับผม
สอง เหลือง เหลืองเอิ่มเติมเลยครับผมพี่น้อง นะ
สาม
สาม ล้างนี่ ล้างนี่อีก
ตากล้องเข้าบ่พากเลยครับมื้อนี้
ล้างนี่อีกห้าตัวพี่น้อง ล้างนี่โอ
ทางนี้หาครับผม
้เหงื่อจนหมดนะครับผมเหลือแต่โฟมของกินไปได้นะ อะไร
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามดูเถอะ ยี่สิบห้า
ห้า
ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
แปดครับผม
ล้างนี่อีกสองเป็นสามสิบครับผม
โอ้หลังนี้ตัวใหญ่ๆเลยครับสองตัวนี่
ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามสิบครับผมโอ้โห
สามสิบ
แต่กองคิดว่ากิโลครับผม
สี่ เท่าไหร่ละ
สามสิบ
สามสิบล้างนี่เป็นสามสิบสามตัวนะครับพอล้างนี่สามตัวอู้ยังเอียบเลยนะครับล้างนี่ อ่า
สามเอ็ดครับผม สุดๆครับมื้อนี้
เว้
เอ
ย
อ ไหวขนาดครับผม สามสอง สามเป็นสามแล้วครับผม
สาม สามตัวครับผม
มาเบิ่งครับว่าสิฮอด ห้าสิบหรือ
ล้างนี่อีกล้างนี่อีก
สามตัวครับ
สามครับผม เป็นสามสิบหกครับผม
สามสี่ครับผม สามห้าครับผม
เออพี่น้องเอ้ยเขาจะเป็นกันตาย สามหกนะ
สามหกครับผมสุดๆครับมื้อนี้
ล้างนี่ครับผมตัวหนึ่ง
เต็มเลยครับผม
ล้างนี่ ตัวหนึ่งครับผมสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดครับผม สามสิบเจ็ด
ล้างนี่อีก
สามโตครับ
สาม สี่สิบแล้วครับผมเนี่ย โอ้มันหูหน่อยมั้ยวะกบเนี่ยจะบริเข้ามา สามแปด สามเก้า
สามเก้าครับผม สี่สิบ
สี่สิบ
โอ้โห เป็นไงครับตากล้อง สุดๆบ่ครับผม ตากล้องบอน้ำเฮาเลยพี่น้อง ยังเบิดแห้งครับเมื่อคืนนี้มันตากไฟไปครับ
เป็นอะไรเนี่ย แต่จะได้แต่เอา สี่สิบสองครับผม สี่สิบสาม สี่สี่ สี่สิบหก สี่สิบหกตัวครับผมทั้งหมด
เดี๋ยวมาทาเบิ่งตอนไปสั่งด้วยครับผมว่ากี่โลครับผม
สี่สิบหกตัวไปไปชั่งกันพี่น้อง ตามมา สองโลเก้าครับผม ในการหา
นี่สามโลเป๊ะๆเลยครับพี่น้อง
แต่ช่างบ่ดมบ่ โอ้แต่ไกลครับผมอันนี้